ผมเพชรสีนิล ศิษย์เชฟบุญธรรมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณยี่สิบวันครับ
ซ้อมอยู่ที่
ศิษย์เชฟบุญธรรมครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราที่นั่น
มีพันพยัคฆ์มีขุนศึก ฤทธิเดชครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันนะเนาะเราตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเก้าครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
น้ำหนักปล่อยๆไฟต์นี้มาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบสามครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยบู๊ดุดันครับ
วันนี้เจอกับวัชรชัย
ครับ
หรือเจ้าสำออยน้อยเก่า
ใช่ครับ
แล้วเราเคยเจอเขายัง
ไม่ครับ
อืมแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาไหม
ไม่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ปะ
มวยเข่าครับ
อืมแต่เข่าจะใช้ลำบากหน่อยเนาะ
ครับ
อืมแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ต่อยตามเกมอะครับ
อืมใจตามของเราเนาะ
ใช่
เราหยุดไปทั้งหมดนี่กี่เดือนตั้งแต่ที่ต่อย
เกือบหกเดือน
หกเดือนแล้วอย่างมาไฟต์นี้มันก็จะเหนื่อยหน่อย
ใช่
แล้วเราได้วางเกมวางแผนไงถ้ามาต่อยไฟต์นี้
ก็ อาศัยวงนอกอะครับ
อืมก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะ
ครับ
ถ้าเร่งไม่ได้เดี๋ยวช็อตเลย
ครับ
อ่าเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
พิษณุโลกครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ไฟต์สุดท้ายนี่เราต่อยไว้กับใคร
ยอดมนุษย์ครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้ที่ใต้
อ๋อไปต่อยที่ใต้มาพลิกแพ้เขาหรือแพ้ขาดเลย
แพ้ยกสี่ยกห้า
อ๋อเบียดเบียดกันมาสองมือเอออ่ะขอบคุณมากครับน้องชายครับผม
ครับ